สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการแซ่ช็อปโชว์
แชร์ ชับโช วันนี้เราเอาใจพ่อจ๋าแม่จ๋า
จ้ะ
ทักกันมาเยอะมากๆเลยกับคำถามที่หลากหลาย
โอ้คำถามที่มักจะทักมาถามเราว่าเป็นอย่างนั้นอยู่อย่างนี้กินแบบไหนอะไรยังไงใช้ชีวิตยังไงอันดับเนี่ยมันมีเยอะนะแต่ว่ารวบรวมมาให้3อันดับก็แล้วกันอันดับหนึ่งเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
อันนี้แน่นอนละ
แน่นอนเราก็นำเสนอไปบ่อยครั้งเรื่องเสริมอาหาร
ถูกต้องอันดับ2ก็คือเรื่องเงิน
โอ้โหไม่รับปรึกษาแม่จ๋ามีปัญหาเหมือนกัน
พระปงพระป่านี่ก็งดไปก่อนช่วงนี้เนาะเดี๋ยวยังไงเราพุ่งไปหาถึงที่เลยแล้วกันนะฮะอันดับ3ก็คือเรื่องความมั่นใจ
งดรับซอง เฮ้ยอันนี้จริงเห็นด้วยและเชื่อว่าหลายคนมีปัญหาก่อนหน้านี้เราสองคนก็มีปัญหาแต่ตอนนี้เราหมดปัญหานั้นไปละเมื่อก่อนนี้ก้มหัวให้ใครไม่ได้เลยนะ
คือเรียกว่าโดนบูลลี่ตลอดเวลา
ใช่และพ่อจ๋าแม่จ๋าเป็นไหมเป็นเห็นไหมก้มหัวปุ๊บเหมือนหัวตะโกนออกไปอ่ะผมร่วงผมร่วงผมร่วงอย่างเงี้ย
คุณเอ๋ย
โอ้
สังเกตได้อาบน้ำไอ้ตรงท่อระบายน้ำทิ้งเป็นกระจุกเลยต้องโกยแล้วไปทิ้งชักโครก
ทอ ใช่
นะบางทีหวีผมอย่างเงี้ยติดหวีออกมาโอ้โหหลายคนบอกว่าหุยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหลายคนเลยหมดความมั่นใจใส่หมวกตลอดเวลา
จริง จริงพูดถึงความมั่นใจแล้วมันก็เกิดได้จากหลายเหตุปัจจัยเนาะพี่อู๋เนาะยกตัวอย่างมีอะไรบ้าง
ครับ ปัจจัยที่ทำให้ผมเราร่วง
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้สาเหตุมีหลายอย่างนะลองสำรวจตัวเองว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเช่นบ้านเมืองเราเป็นบ้านเมืองร้อน
ใช่เหงื่อเยอะ
อากาศมันร้อนเหงื่อมันเยอะแล้วถามว่าในเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยมลพิษฝุ่นเฟินเอยมันติดตัวติดผมเราแล้วมันก็ขาดการดูแลแล้วก็บำรุง
ใช่ มันมีเรื่องเข้าใจผิดอยู่พ่อจ๋าแม่จ๋าลองตอบใจตัวเองแล้วกันนะคิดว่าการสระผมบ่อยทำให้ผมร่วงหรือเปล่าติ๊กตอกติ๊กตอกผิดค่ะสระผมบ่อยผมไม่ร่วงแต่ที่ผมร่วงเพราะว่าแชมพูไม่มีมาตรฐานอ่ะอีกสักข้อแก้ตัวแล้วกันพ่อจ๋าแม่จ๋า
ยังไง ยังไง
หวีผมบ่อยผมร่วงหรือเปล่าอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะผิดค่ะหวีผมบ่อยผมร่วงค่ะผมร่วงเพราะว่ารากผมเราไม่แข็งแรงคือบางคนบอกหวีบ่อยหวีบ่อยผมจะได้นุ่มสลวยแต่บางทีผมร่วงติดหวีมาได้ถ้ารากผมแข็งแรงพออันนั้นคุณถึงมั่นใจหวีบ่อยได้
อุ้ยแล้วผู้หญิงอะชอบทำผมเปลี่ยนทรงบ่อยด้วยอะโกกสีเอยทำเกี่ยวกับผมมาเยอะมาก
ใช่ใช่ เยอะมากนั่นก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งด้วยนะคะวันนี้บนโต๊ะเราเห็นละแล้วเขาเป็นผู้นำเรื่องของการแก้ไขปัญหาผมร่วงมาอย่างยาวนานและได้รับการไว้วางใจมากเลยนี่คือเซ็ตสยบผมร่วงกระตุ้นผมงอกใหม่การันตีเห็นผมภายใน4สัปดาห์รีไวฟ์นั่นเองค่ะ
โอ้โห รีไวท์แน่นอนครับขึ้นชื่ออยู่แล้วกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นผมงอกผมงอกผมงอกคนใกล้ตัวผมพูดหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่ารีไวท์ใช้แล้วเห็นผมฮะ
จริงเห็นผมผอมอผมนะถูกแล้วค่ะเราท้าพิสูจน์นะคือมีการพิสูจน์หลากหลายคลิปมากๆนะคะและส่วนใหญ่คลิปออกมาตรงกันก็คือเรื่องอะไรขวดสีเงินกระตุ้นให้ผมงอกผมงอกผมงอกแบบนี้เลยนะคะขวดสีเงินก็คือ Revive Energizing Scalp Serum นะคะเป็นตัวช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมคือเราต้องเข้าไปลดการร่วงก่อนตัวนี้เขารับรองเลยขวดสีเงินจำไว้เลยนะคะไปฟื้นฟูหนังศีรษะตั้งแต่ โคนจะหลดปลายเลยพอผมไม่ร่วงหนังศีรษะดี
ครับ
รับประกันยังไงผมก็งอกใหม่และเซรั่มเข้าไปกระตุ้นใช้งานก็ง่ายไม่เปลืองหยดไปที่ปัญหาได้เลยผู้หญิงมีรอยแสกที่ผมแสกกลางแสกข้างแบบนี้ค่ะหลายๆคนถ้าไม่ชอบแสกแปลว่าผมคุณอาจจะมีปัญหาอยู่ถ้ามั่นใจแล้วแสกได้เลยผู้ชายก็เหมือนกันตรงไหนบ้างที่มีปัญหา
ตรงข้าง
ตรงข้าง
งามเทโพชะโดตีแปลงแล้งกระพือปีก
โอ้โหเห็นภาพ
ตรงกลางนี่ไข่ดาวนี่ก้มไม่ได้เลยนะหลายคนบอกหญิงไม่ได้ไม่กล้าก้มไม่ไข่จริงเดี๋ยวเห็นฮะใช้ควบคู่กับ
ใช่ ค่ะ
Revive Advanced Anti Hair Loss ครับเขาเป็นแชมพูฮะเขามีส่วนผสมสำคัญให้คุณสระผมนี่อย่างสะอาดกว่าเดิมด้วยนวัตกรรมไมเซราจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ช่วยเรื่องผมหลุดร่วง
คือในท้องตลาดตอนนี้พ่อจ๋าแม่จ๋ามีอยู่เยอะมากๆแต่ Revive จำไว้ว่า Revive การันตีเห็นผมแน่นอนค่ะ
และจะมีสักกี่แบรนด์ครับคุณผู้ชมครับที่กล้ารับรองและก็เอาผลการวิจัยมาการันตีให้เลยนะฮะจากบริษัทชั้นนำระดับโลกครับ Spin Control Asia จำกัดแต่ Revive กล้ารับประกันและก็เชื่อถือได้เข้าไปอีกครับ
วันนี้เราจะมีคนจะมาการันตีบอกแล้วคนการันตีเยอะมากกับแบรนด์ Revive นะคะเพราะเขามั่นใจขอต้อนรับแม่น้ำค่ะ
สวัสดีครับแม่น้ำครั
ค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ผมสวยเดินผมสวยมาแต่ไกลเลยนะสะบัดได้เลย
นี่ถ้าพอลมปลิวมานี่นะโอ้โหนี่นางงามเข้ามาเลยนะ
ค่ะ ถามถึงอาชีพก่อนแม่ค่ะ
ค่ะ คือเป็นอาชีพแม่บ้านนะคะ แล้วก็อยู่ว่างๆก็เลยเปิดร้านเสริมสวยอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อ
อ๋อสวยขนาดนี้มีปัญหายังไงเหรอฮะก่อนหน้านี้
ค่ะ เห็นสวยๆอย่างนี้ปัญหาก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ยังไงฮะ
คือปัญหาของแม่เนี่ยคือจะปัญหาจากเกิดจากผมร่วงนะคะ ผมร่วงผมบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร่วงจากอะไรคะแม่
ร่วงจาก
ทำว่าแล้ว
เดิมทีเนี่ยแม่เป็นคนชอบทำสีผมนะคะทำเคมีทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตั้งมันจะร่วงตั้งแต่สาวๆมาแล้วเพราะเราเริ่มทำแบบเสริมสวยมาแต่สาวๆมาแล้วค่ะ
ค่ะ
แค่ดึงอย่างเงี้ยมันก็หลุดติดมืออะ
ติดมือเนาะ
อ๋อเหรอ
ติดมือเลยแค่หวี
ไม่ต้องพูดถึงหวีเลยนะ
ใช่อ่ะยิ่งหวีผมในกองบนพื้นเห็นชัดเจนมากแบบ
หนักขนาดไหนคะแม่
หนักขนาดที่ว่าแบบเราไม่กล้าหวีผมไม่กล้าไปหาผู้คนไม่กล้าพบใครเลยอ่ะคือผมเรานี่จะบางแล้วเวลาสะบัดอย่างทีอย่างเงี้ยมันหลุดออกมาเลยอ่ะมัดตั้งแต่ว่ามัดกระจุกไว้อย่างเงี้ยพอปล่อยยางปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยร่วง
โอ้โห
แล้วเวลามัดได้ช่อนิดเดียวเองเนาะ
นิดเดียวค่ะ
แสกผมก็ไม่ได้เนาะแม่เนาะ
แสกผมไม่ได้แสกได้แต่แสกข้างเดียวบ่อยๆไม่ได้นะไม่ได้ตรงนี้จะโผล่แสกกลางตรงนี้ก็โผล่อ่ะข้างนี้ก็โผล่
ไม่ได้เลยต้องสลับ ปัญหาหนักสุดเลยตอนสระผมเป็นยังไง
คือมองบนพื้นเลยนะพื้นห้องน้ำอ่ะกองเป็นกระจุกกระจุกเป็นกำอย่างเงี้ย
แล้วผมยาวด้วยเนาะ
ใช
ใช่
่
ทีนี้แก้ปัญหายังไงแต่แรก
ครั้งแรกเหรอคะ ก็เดิมทีเนี่ยแม่ก็ใช้วิธีโกกผมดำถูกไหมคะโกกผมดำเพื่อจะให้ดูผมหนาผมหนักอำพรางไว้ก่อน
อำพราง
โกกผมดำปุ๊บแล้วก็ใช้วิธีโรยผงอะ
โอ้ชาก็เคยเป็นมาก่อน
พอ
โรยผงคล้ายๆแบบอะไรนะ
ผงดำๆให้มันดูหนาใช่
ผงถ่านผงอะไรนะ
ไม่ให้เห็นหนังหัว
ใช่ไม่ใช่ถูกต้องแล้ว จากนั้นมันคือมันแก้ปัญหาไม่ได้อะนะใช้วิธีออกไปข้างนอกใส่หมวกบ้าง
ใส่หมวกเนาะ
ใส่หมวกจนคนที่ไม่เคยใส่หมวกนะก็ต้องใส่จนติดหมวกอะติดหมวกแล้วก็คาดผมบ้างอะไรบ้างไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อับอีก
คือที่ใส่หมวกไม่ได้สวยได้หล่ออะไรหรอกนะ
ใช่
ร้อนก็ร้อนเอาจริงๆนะแต่มันต้องใส่
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ตอนนี้ผมสวยขนาดนี้มีตัวช่วยมีทางออกแม่ไปเจอรีไวฟ์ได้ยังไง
เครียดเลย ใช่ โอ้โหคือเนี่ยต้องขอบคุณคนที่แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าที่เขาเคยมาทำผมกับเราใช่ใช่ค่ะอุ้ยเราสังเกตเห็น
อ๋อจะมาทำผมเหรอ เออ
ว่าผมของเขาทำไมเขาดูเป็นเงา
ดกขึ้น
มันดกขึ้นมันดำขึ้นน่ะจากที่เราเคยทำผมเขาบ่อยๆเราจะรู้ว่าตรงไหนเขาบางใช่ไหมคะเราก็ถามเขา
เออ เออใช่
ไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยใช้อะไรหรือเปล่าทำไมผมรู้สึกว่ามันดกมันหนาขึ้น
เยอะขึ้น
อ
มันเยอะขึ้นผิดปกืติเขาไปเจอตัวนี้มารีไวท์แล้วเขารีไวท์คืออะไรอ่ะเขาบอกว่าสระผมหมาดๆแล้วก็หยดเลยหยดเลยนะ
ม
ง่ายๆใช่ไหม
ง่ายๆใช้ง่ายมากหยดเลย
หยดยังไงแม่ไม่
คือสระผมเสร็จนั้นผมแค่ผมหมาดๆแล้วก็หยดตรงที่มันมีปัญหา
เอาอย่างนี้ระหว่างวันหยดได้ไหมแม่
ได้สิแม่พกมาด้วย
เฮ้ยพกมาเองเลยเหรอคะ
อันนี้พออะ
ถูกต้อง
จริงเหรอพกติดตัว
หัวก่อนลงก่อน
ให้รู้เลยว่าแบบ
คือนี่เลยแม่พกประจำไม่ว่า
พกจริง
อ๋อ
ผมสำหรับแม่นะสระหมาดๆเนี่ยผมหมาดแล้วเราก็หยดหยดหยดเลยที่เป็น
หยดยังไงคะแม่
ขยับ
ยังไงอ่ะ
เป็นหัวปั๊มเนี่ยดีมาก
นี่เลย นะเป็นหัวปั๊มหาแล้วเปิดนี่ค่ะ
อ๋อมันติดขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะนี่เลยแล้วก็เป็นหัวปั๊มใช่ไหม
คือแบรนด์รีไวท์ดีตรงนี้
แล้วก็หยดเลยค่ะหยด
พอเป็นหัวปั๊มมันดียังไงรู้ไหมคะ
ตรงที่มีปัญหาแล้วหยดเลยมันก็จะเย็นๆแล้วเราก็หยดแค่เนี้ย
นวดคึง
คือมันจะซึมเข้าไปในหนังหัวอะไรเส้นผมของเราเลยทุกจุดที่เรามีปัญหานะ
เขาการันตี4
อืม
สัปดาห์สัปดาห์แรกเป็นยังไง
สัปดาห์แรกของแม่น่ะโอ้โห ปัญหาผมร่วงอ่ะมันลดลงอ่ะ
อ๋อ
เริ่มไม่เห็นตรงท่อละ
ใช่สังเกตที่หวีผมแล้วก็ตอนเราสระผมเนี่ยปัญหามันน้อยลงละ
ไม่เห็นละ สัปดาห์ที่2เป็นยังไงแม่
สัปดาห์ที่สองตรงบางๆเฮ้ยมันรู้สึกหนา
หนาขึ้นแล้วเนาะ
มันมีลายๆผมขึ้นมาใช่ไหม
เหมือนลูกผมขึ้นละ
อืม
ถูกต้อง
3ละคะ
ดีกว่าเดิม
ดกขึ้นละ
ดกขึ้นเยอะแล้วความมั่นใจของเรามันมาแล้วอะ
อืม
คือมันเริ่มยาวมามันไม่ใช่
จนสัปดาห์ที่ 4ก็เลยเห็นผลแบบนี้ใช้มาต่อเนื่อง
ใช่เลยแบบนี้เลยค่ะ
ช่างภาพลองซูมมาใกล้ๆนิดนึงนะ
เดี๋ยวจะมีตัวเปรียบ
อันนี้นี่
เห็นไหมคะ
เทียบของเมื่อก่อน
นี่ อ๋อนี่ไง
นี่
นี่คือภาพเมื่อก่อนของแม่แต่ว่าปัจจุบัน
เลยค่ะใช่
อ๋อ
ให้เห็นรอยแสกนะผู้หญิงจะมีปัญหารอยแสกแล้วเมื่อกี้อย่างที่บอกหัวปั๊มมันดีตรงที่ว่าแก้ไขปัญหาหยอดได้ตรงจุดเลยมีตรงไหนหยอดตรงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ